สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสพิเศษนะคะที่ได้มาแบ่งปัน ให้กับพี่น้องในในวันนี้นะคะ วันนี้มีโอกาสจะแบ่งปันพี่น้องในพระธรรม อิสยาห์บทที่หกสิบนะคะข้อที่หนึ่งถึงสามนะคะอิสยาห์บทที่หกสิบข้อที่หนึ่งถึงสาม ได้กล่าวไว้ว่า จงลุกขึ้นฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้วและพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้าเพราะว่าดูสิความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและพระสิริของพระองค์ปรากฏเหนือเจ้าและบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้าและพวกพระราชามายังความสุขใสแห่งรุ่งอรุณของเจ้านะคะ พี่น้องในพระวจนะตอนนี้เนี่ยได้เข้ามา ย้ำเตือนเรานะคะกับช่วงเวลาที่เรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ของโลกนะคะจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะซึ่งทำให้คนต้องอยู่ในภาวะแห่งการสูญเสียอย่างมากมายนะคะบางคนบางครอบครัวต้องพบเจอกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะบางคนต้องพบเจอกับภาวะภัยของเศรษฐกิจนะคะหรือว่าภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจในครอบครัวนั่นเองนะคะบางคนต้องอยู่ภายใต้ความตึงเครียดนะคะความกังวลความวิตกในอนาคตข้างหน้านะคะที่จะ ไม่มีวันรู้ได้เลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีกนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่กับการที่สิ้นหวังนะคะเพราะว่ารอคอยการช่วยเหลือนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ความช่วยเหลืออาจจะไปไม่ถึงนะคะและหลายคนก็อาจจะจบชีวิตลงนะด้วยการ ฆ่าตัวตายนะคะแต่ในแต่พระวจนะในวันนี้เนี่ยได้เข้ามาในการย้ำเตือนกับเราทุกคนว่านะคะถึงเวลาแล้วที่คริสเตียนจะต้องลุกขึ้นในการส่องสว่างแก่โลกใบนี้นะคะเพื่อให้คนมากมายเนี่ยได้พบกับความจริงแสงสว่างของชีวิตและคำตอบ มาสู่โลกใบนี้นั่นเองนะคะ วันนี้จึงขออนุญาตให้หัวข้อคำแบ่งปันว่า ถึงเวลาส่องสว่างนะคะเรามาดูด้วยกันว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่มาถึงชีวิตของเราเนี่ยพระองค์ต้องการที่จะย้ำเตือนอะไรนะมาถึงชีวิตคริสเตียนทุกคนนะคะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะพระธรรมอิสยาห์ถูกเขียนขึ้นเมื่อประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะโดยผู้เผยพระวจนะอิสยาห์นะคะที่ ในตอนนี้เนี่ยได้พูดถึง การช่วยกู้นะคะของพระเมสสิยาหรือว่าพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะที่จะมาถึงโลกนี้นะคะแล้วก็เป็นคำพยากรณ์นะคะที่จะพูดถึงว่าพระเยซูเนี่ยจะกลับมาโลกนี้เป็นครั้งที่สองนะคะเพื่อจะพิพากษาโลกนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเนี่ยพระองค์มีภารกิจนะหรือว่า mission อย่างหนึ่งนั่นเองนะคะที่ให้คริสเตียนเนี่ยทุกคนได้ตอบสนองพระวจนะของพระองค์นั่นคือการมีชีวิตที่ส่องสว่างแก่คนในโลกนี้นะคะเพราะว่าเราเป็นชีวิตที่ได้มารู้จักกับพระเจ้าและพระองค์นั่นเองเป็นความสว่างในชีวิตของเรานะคะ วันนี้เรามาดูด้วยกันนะคะว่า พระธรรมในตอนนี้เนี่ยที่ได้เขียนเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะคะแต่ยังคงเป็นจริงจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็สอนเราให้เรียนรู้ในการนำความรักความจริงและการช่วยเหลือของพระเจ้าไปยังทุกคนในโลกนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่โลกกำลังอยู่ในวิกฤตนะคะหรือว่าเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่ดูเป็นความยากลำบากและความสิ้นหวังนะคะความเศร้าหมองหรือว่าการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ แท้ที่จริงทุกคนในโลกนี้ต้องการพระเจ้านะคะแม้ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะและพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นคำตอบให้กับชีวิตของเขานั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้างที่พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ได้เข้ามาในการย้ำเตือนของเรา ในชีวิตของเรานะคะมีอย่างน้อยสามสิ่งนะคะที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันนะคะ สิ่งแรกนะคะอยู่ในข้อแรกเลยนะคะบอกว่า จงลุกขึ้นฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้านะกำลังบอกเรานะในข้อที่หนึ่งตอนนี้นะคะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเราสามารถตอบสนองพระเจ้าด้วยการลุกขึ้นนะคะและแสดงตัวของเรานะลุกขึ้นแสดงตัวของเรานะคะความหมายของการลุกขึ้นในที่นี้ก็คือการที่เราต้องแสดงตัวตนของเรานะที่มีชีวิตในพระเจ้านะต่อคนในโลกนี้นั่นเองนะคะเพราะการแสดงตัวของเราทำให้คนได้มีโอกาสมองเห็นพระเจ้านะในชีวิตของเรานะคะและการแสดงตัวตนก็เป็นจุดเริ่มต้นนะต่อการมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างนั่นเองนะคะ การแสดงตัวนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเรายินดีนะที่จะ บอกกับใครมากมายนะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าหรือเราเป็นคริสเตียนนั่นเองนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าก็ได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นนะคะนั่นคือสิ่งที่ พระเจ้ากำลังบอกเรานะคะว่าเมื่อเราได้รู้จักกับพระองค์นะคะเราได้มีพระเจ้าซึ่งเป็นความดีงามและเป็นแสงสว่างอยู่ในชีวิตของเรานะคะพระองค์ปรารถนาที่อยากจะให้เราเองออกไปในการบอกคนมากมายนะว่าเราเองได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วและให้เราเองก็สำแดงแสงสว่างนั้นแก่คนมากมายในโลกนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้พี่น้องที่รักนะอย่าให้เราปิดตัวหรือว่าเพิกเฉยหรือว่าหลบซ่อนนะจากสังคมหรือว่าจากโลกใบนี้เพราะในเวลาที่ยากลำบากที่สุดคือเวลาที่มืดมิดที่สุดนะความรักในโลกนี้กำลังเยือกเย็นลงนะเพราะความรักของมนุษย์นั้นก็เยือกเย็นลงเรื่อยๆนะคะมีปัญหาความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้นะคะทุกคนเองต้องการที่จะได้พบกับความ ความช่วยเหลือนะความรักแล้วก็ความจริงนะที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเขานั่นเองนะคะแต่ถ้าวันนี้คริสเตียนนะคะเราปิดตัวเราหลบซ่อนจากสังคมนะคะก็จะทำให้คนมากมายในโลกใบนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะพบกับพระเจ้าได้นะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้สำแดงพระองค์เองผ่านทางชีวิตของคนที่ได้มารู้จักกับพระองค์นั่นเองนะคะ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้านะก็ได้บอกเอาไว้แล้วว่าแต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์นะคะดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราเป็นบุคคลที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้นะคะแล้วก็ได้เข้าได้ถูกเรียกเข้ามาอยู่ในความรักนะพระคุณของพระเจ้าให้เราเองจะเริ่มต้นในการมีโอกาสในการส่งผลนะหรือว่ามีอิทธิพลต่อคนในโลกนี้ในสังคมที่เราอยู่ด้วยเราสามารถที่จะแสดงตัวของเรานะต่อสังคมต่อโลกนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือการแสดงตัวด้วยการทำสิ่งดีผ่านท่าทีและทัศนคติที่ถูกต้องนะ ให้เราเองเริ่มต้นในการแสดงตัวตนของเราผ่านทางการทำสิ่งดีนะคะแล้วก็มีท่าทีมีทัศนคติที่ถูกต้องตามหลักการพระวจนะของพระเจ้า ในบทบาทที่เราเองกำลังเป็นอยู่ในเวลานั้นนะคะบางคนเป็น เอ่ออยู่ในครอบครัวนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกนะคะก็เล่นบทบาทของตัวเองอย่างดีนะหรือว่าบางคนเอ่อยังมีหน้าที่นะในการเป็นนักเรียนนักศึกษานะก็ตั้งใจในการเรียนนะในการที่จะเอ่อทำทุกสิ่งอย่างดีนะคะหรือว่าบางคนกำลังอยู่ในวัยของการทำงานนะคะให้เราเองแสดงตัวตนของเราผ่านทางการที่เราทำในสิ่งที่บทบาทของเราเป็นอยู่ณขณะนั้นอย่างดีที่สุดนะคะเพื่อเราเองจะสามารถเป็นพรต่อคนรอบข้างและต่อชุมชนและต่อโลกใบนี้ได้นั่นเองนะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะเราสามารถแสดงตัวด้วยการทำทุกสิ่ง ผ่านหัวใจแห่งความดีเลิศนะคะพี่น้องการทำสิ่งดีอย่างเดียวเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ถ้าเราทำสิ่งดีบวกกับความดีเลิศนะที่เราเองได้ใส่ลงไปเนี่ยเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถส่งผลกระทบนะต่อคนที่อยู่รอบข้างทำให้เขาเองได้เห็นถึงลักษณะพิเศษนะที่เกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียนนะที่เราเองตั้งใจทำทุกสิ่งอย่างดีเลิศนะเหมือนกับที่เราตั้งใจทำทุกอย่าง อย่างถวายองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามก็ได้กล่าวไว้ว่าไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์นะคะถ้าเรามีความตั้งใจในการที่จะทำสิ่งดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยหัวใจแห่งความดีเลิศนะเชื่อว่า จะมีคนมากมายได้กลับมาในการมองเห็นนะชีวิตของเรานะแล้วก็ จะมีความอยากรู้ว่าการที่เราสามารถทำสิ่งดีและทำได้อย่างดีเลิศนั้นนะคะ เกิดจากอะไรนะในชีวิตของเรานั่นเองและในเวลานั้นเราก็จะสามารถในการที่จะ บอกเล่านะถึงความจริงในเรื่องของพระเจ้าในชีวิตของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่เราทำไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะแต่ว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำได้ดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่ถ้าเราทำสิ่งนั้นได้ดีเลิศนะคะมันก็จะทำให้ส่งผลต่อบุคคลที่อยู่รอบข้างเพื่อนร่วมงานของเราคนในครอบครัวของเราชุมชนของเราในโลกใบนี้และทำให้คนเองได้เห็นพระเจ้านะแล้วก็ การทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะจะส่งผลทำให้คนเองอยากที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านทางชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะ นั่นคือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในประการแรกนะคะประการที่สองก็คือให้เราฉายแสงสำแดงพระเยซูนะให้เรา ฉายแสงสำแดงพระเยซูนะคะ วันนี้เมื่อชีวิตเราได้มารู้จักกับพระเจ้านะคะคือพระเจ้าก็เป็นแสงสว่างนะอยู่ในชีวิตของเราที่แท้จริงนะคะพอเราได้มารู้จักพระเจ้าแล้วความคิดนะท่าทีภายในจิตใจนะลักษณะชีวิตของเราเองเริ่มได้รับการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็อยู่ในเรานะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า ชีวิตเราเองได้รับการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะดูได้จากผลพระวิญญาณของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราผ่านทางพระธรรมกาลาเทียนะบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะคะซึ่งบอกถึงผลพระวิญญาณเก้าอย่างนะคะในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็การฉายแสงนะคะในที่นี้ก็คือการที่เรายอมให้แสงสว่างคือพระลักษณะของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยได้สำแดงออกมาเพื่อให้คนมากมายได้เห็นพระเจ้าและรู้จักกับพระองค์นั่นเองและในที่สุดนะเขาเองก็จะได้รับความรอดนะเมื่อเขาเองเปิดใจในการรู้จักกับพระเจ้านะคะ วันนี้นะคะมีคนอีกมากมายนะที่อยู่ข้างนอกนะคะที่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะเขาอาจจะยังไม่เคยอ่านพระคัมภีร์นะเขาอาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า แต่วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยกันดีไหมคะที่เราเองจะเป็นเหมือนพระคัมภีร์ที่เดินได้นะจนคน ได้เห็นเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรานะได้เห็นความจริงนะในพระวจนะพระเจ้าได้เห็นความรักของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะถ้าวันนี้เราอยากที่จะบอกกับคนมากมายว่าพระเจ้าเป็นเช่นใดขอให้ชีวิตของเราเองได้สำแดงนะสิ่งนั้นที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไปเช่นถ้าเราอยากจะบอกคนว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนะขอให้เราเรียนรู้ที่จะตัดสินใจที่จะรัก คนมากมายนะคะผ่านทางความรักแบบพระคัมภีร์ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สี่ถึงเจ็ดที่ได้บอกไว้ว่าความรักนั้นก็อดทนนานนะแล้วก็ กระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยาบคายไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักอดทนได้ทุกอย่างและมีความหวังอยู่เสมอนะคะนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราให้เรียนรู้ที่จะรักแบบนี้นะคะและในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงแปดนะคะก็ได้บอกไว้ว่าท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกันเพราะความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนะคะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากที่จะบอกคนนะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนะในชีวิตของเขานะจงให้ชีวิตของเราเองได้สำแดงความรักของพระเจ้าออกไปยังชีวิตของเขานั่นเองหากเราต้องการที่จะบอกคนนะว่าพระเจ้าทรงเป็นความสัตย์ซื่อนะในชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกันให้เราเองสำแดงชีวิตนะผ่านทางความสัตย์ซื่อนะที่เราเองได้แสดงออกนะต่อคนมากมายจนชีวิตเราเป็นที่ไว้วางใจนะต่อทุกคนได้นั่นเองนะคะหากเราอยากจะบอกว่าพระเจ้าดียังไงนะก็ให้เราเล่านะสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็นผ่านทางการกระทำของเรานั่นเองนะคะและนอกจากการกระทำที่เราจะสามารถสำแดง พระเจ้านะที่มีอยู่ในชีวิตของเราได้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือการใช้ถ้อยคำนะผ่านปากของเรานะที่จะบอกและจะและจะสื่อสารออกไปว่าพระเจ้าทรงเป็นเช่นใดนะคะ ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดก็ได้กล่าวไว้ว่าฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยินและการได้ยินก็เกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระเยซูคริสต์นะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้เราตั้งใจในการทำสิ่งดีสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าในชีวิตของเราแล้วนะคะสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยคือการที่เราต้องได้เล่าเรื่องราวนะคะของพระเจ้านะที่เกิดขึ้นนะผ่านทางชีวิตของเรานะแล้วก็ได้ประกาศถึงพระกิตติคุณของพระเจ้าให้คนมากมายได้ยินนะเพราะว่าความเชื่อนั้นก็เกิดจากการได้ยินเช่นเดียวกันแม้ว่าการกระทำนะคะจะมีพลังมากกว่าคำพูดนะคะแต่ว่าคำพูดก็ทำให้คนได้รู้เป้าหมายของการกระทำนั้นนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้การสำแดงนะพระเจ้าในชีวิตของเราต้องมีการ ร่วมกันระหว่างการกระทำและการใช้ถ้อยคำนะผ่านปากของเรานั่นเองในการประกาศนะถึงเรื่องราวของพระเจ้าและความหวังที่มีในชีวิตของคนนะคะ สุดท้ายสิ่งที่สามที่เราเองได้เรียนรู้จากพระวจนะในตอนนี้นะคะก็คือ คนจะกลับใจและได้รับความรอดนะคะ ในตอนสุดท้ายข้อที่สามนะคะก็ได้ กล่าวเอาไว้นะคะว่า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้าและพวกพระราชามายังความสุขใสแห่งรุ่งอรุณของเจ้านะ แน่นอนพี่น้องที่รักนะเมื่อเราสัตย์ซื่อในการที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้านะในการที่จะตอบสนองต่อพระวจนะหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็จะเห็นพระพรนะเห็นผลลัพธ์ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเราอย่างแน่นอนนะคะและเมื่อเราเองตั้งใจในการที่จะสำแดงนะชีวิตของพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของเราจะทำให้คนมากมายเองได้เห็นพระเจ้านะผ่านทางชีวิตของเราแล้วเขาเองก็จะได้รู้จักกับพระเจ้าเพราะชีวิตของเรานะคะแล้วก็สุดท้ายนะเชื่อว่าเขาเองก็จะมีโอกาสได้เปิดใจในการรู้จักกับพระเจ้าและเพียงแค่หนึ่งคนที่ตัดสินใจในการต้อนรับพระเยซูเพื่อจะ รับพระคุณของพระเจ้าและไปถึงความรอดพระเจ้าก็ทรงเปรมปรีนะแล้วก็ทูตสวรรค์มากมายก็ได้โห่ร้องยินดีนะที่คนหนึ่งคนได้รับความรอดนะในพระธรรมลูกาบทที่สิบห้าข้อที่สิบนะได้บอกไว้ว่าในทำนองเดียวกันเราบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าจะมีความชื่นชมยินดีอย่างมากท่ามกลางทูตสวรรค์ของพระเจ้าเพราะเรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่นะฉะนั้นแล้วพระเจ้าจะทรงเปรมปรีพระเจ้าจะทรงยินดีนะเมื่อมีคนเองได้กลับใจนะมารู้จักกับพระองค์นั่นเองนะคะ วันนี้อยากให้เรามัวแต่โฟกัสนะคะว่าเอ๊ะจะมีใครที่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราเองได้กระทำลงไปหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครที่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราได้พูดได้เล่าให้เขาฟังหรือเปล่านะคะนั่นไม่ใช่บทบาทของเรานะที่เราเองจะต้องไปโฟกัสว่าวันนี้จะมีใครตอบสนองต่อสิ่งนั้นบ้างนะแต่ว่าในบทบาทของเราแล้วก็สิ่งที่เราเองควรโฟกัสก็คือเราเองจะทำในส่วนบทบาทที่พระเจ้าให้เราทำอย่างดีที่สุดนะคะ เพราะว่าใจแห่งการดื้อดึงนะคะจะเป็นอุปสรรคนะต่องานของพระเจ้านะแต่ว่าใจที่ตอบสนองด้วยการเชื่อฟังจะทำให้ชีวิตเราเป็นอุปกรณ์นะที่พระเจ้าจะทรงใช้การได้นั่นเองนะคะวันนี้อย่าให้ชีวิตเราเป็นอุปสรรคนะแต่จงเป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าจะใช้ในงานของพระองค์นั่นเองนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องลุกขึ้นและใช้ชีวิตเพื่อส่องสว่างเพื่อให้ความจริงของพระเจ้าความรักและพระคุณของพระเจ้านี้ไปยังคนในโลกนี้นะคะเพื่อทำให้ความมืดมิดได้ถูก ลบเลือนออกไปด้วยความสว่างนะผ่านทางชีวิตของคนที่รักพระเจ้าอย่างเช่นท่านทั้งหลาย นะคะวันนี้ให้เราลองมองหาโอกาสและช่องทางที่เราจะสามารถได้บอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้านะแก่คนรอบข้างอยู่เสมอนะคะเพื่อให้คนมากมายจะมาถึงพระคุณและความรอดในพระเจ้าด้วยกันนะคะ เอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้นะคะที่ได้มาแบ่งปันพี่น้องนะคะแล้วก็ขอพระเจ้า ทรงโปรดอวยพระพรนะพี่น้องให้เกิดผลดีตามน้ำพระทัยพระเจ้าในทุกฤดูกาลนะคะแล้วเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยพระคุณพระเจ้านะคะก็จะใช้เวลานี้ในการแบ่งปันสิ่งดีนะเพื่อให้คนมากมายได้มารู้จักกับพระเจ้าด้วยกันค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ